เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ทำเลดี ราคาไม่แพงท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ แปลงนี้บ้าน 2 ชั้นครับกับพื้นที่ดินกว้างๆติดถนน 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางถนนใหญ่ ด้านข้างติดถนนซอยทำเลสามารถค้าขายได้ครับ ขายของ เปิดอู่ซ่อมรถร้านเสริมสวยทำธุรกิจได้หมดเลยครับ ด้านหน้าถนนใหญ่ข้างๆติดถนนซอย ราคาไม่แพงนะครับ 850,000 บาทเท่านั้นเอง และถ้าวางมัดจำครับ ถ้าวางมัดจำเจ้าของจะเดินไฟให้ใหม่ ทาสีให้ใหม่ครับ ผู้ซื้อสามารถเลือกสีได้ ครับเดินไฟกับทาสีให้ฟรีๆเลยนะครับ ไม่ได้บวกเพิ่มครับ ถ้าวางมัดจำแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็รีวิวดูบรรยากาศกันเรื่อยๆก่อน ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ ซื้อที่ถือบ้านทั้งทีครับ พูดคุยตกลงรายละเอียดกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เป็นบ้าน 2 ชั้นครับ บนพื้นที่ 110 ตารางวา ติดถนน 2 ด้าน มีรั้วอย่างดีครับ มีบ่อบาดาลด้วย ไม่ต้องกลัวขาดแคลนน้ำครับ แต่ไฟฟ้าน้ำประปาก็มีครบ บ้านเลขที่พร้อม หลังคาทำใหม่นะครับ ใกล้ตลาด ใกล้ร้านขายของส่ง ใกล้ร้านซ่อม ร้านของชำ ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ทำเลเหมาะเลยครับ ทำบ้านพักอยู่อาศัยสะดวกสบายแน่นอน ไม่ต้องเดินทางไกล แปลงนี้อยู่อำเภอสว่างดินแดน จังหวัดสกลนครครับ ทางไปอำเภอส่องดาวและกาฬสินธุ์ครับ สามารถเดินทางไปจังหวัดอื่นได้ เดินทางสะดวก ทำธุรกิจนี่เหมาะเลยทีเดียวครับ เปิดการมองเห็น ห่างจากตัวอำเภอสว่างดินแดนแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง จะค้าขายหรือปล่อยเช่าก็โอเคครับ ใกล้โรงเรียนและใกล้วัดด้วย 850,000 บาท ราคาสุดคุ้ม ทำเลก็คุ้มแล้วนะครับ 850,000 บาท พื้นที่ 110 ตารางวา เจ้าของพร้อม บูรณะบ้านให้ด้วย สนใจติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ